มาทำท่ากายบริหารสำหรับรักษาอาการปวดหมอนรองกระดูกกันค่ะ คนที่เป็นหมอนรองกระดูกนะคะเวลานอนแบบนี้จะปวดมากเลยนะคะ แต่ว่าก็ต้องทนนิดนึงนะคะ เพื่อให้มันหายขาดนะคะเจจะไม่ใช้ยาเลยนะคะเดี๋ยวมาทดลองกันดูค่ะ เพราะว่าถ้าทานยามากเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีผลข้างเคียงนะคะไปตกค้างที่ไตอาจจะทำให้เรามีปัญหาโรคอื่นๆตามมาก็ได้นะคะ ดังนั้นวันนี้เจตัดสินใจที่จะไม่ใช้ยาในการรักษาโรคหมอนรองกระดูกจะใช้ท่ากายบริหาร ที่ใน YouTube สอนนะคะแต่เจมั่นใจว่ามันได้ผลนะเพราะว่าเจเคยปวดแบบนี้มาเมื่อหลายปีที่แล้วนะประมาณ 4-5 ปีหรือ 6 ปีประมาณนี้นะคะ แล้วตอนนั้นเจทรมานมากแล้วก็ทานยาแก้ปวดนะ มันก็ไม่ค่อยดีขึ้นนะ แต่ว่าครั้งนี้เรารู้แล้วว่าเราเป็นอะไรเจก็เลยหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ต <coughs> นะคะ แล้วก็มาทดลองทำเวลาปวดมาทีหนึ่งเจก็จะมาทำทีหนึ่งนะคะ มันก็จะเบาไป แล้วเวลาปวดอีกเราก็ทำอีกนะ แล้วก็ต้องระมัดระวังในการใช้ชีวิตประจำวันนะ เวลาจะก้มหยิบของเจจะไม่ใช้วิธีก้มแล้วนะ เจจะนั่งลงแล้วหยิบนะคะคือพยายามเตือนตัวเองไม่ทำแบบนั้นนะ เดี๋ยวนี้มาดู ตอนนี้เจทำท่านี้เจปวดมากเลยค่ะ เจก็จะผ่อน จะผ่อนลง ตอนนอนแรกๆมันจะปวดร้าวลงขาช่วงนี้หมดเลยนะคะ ตั้งแต่สะโพกลงไปถึงข้อเท้านะ จะรู้สึกปวดมากๆเลยค่ะ แต่เจจะฝืนทำนะคะ เดี๋ยวลองลุกดูนะคะ เจ็ด หายใจให้หมดนะคะ ช่วงที่หายใจออกปวดมากเลยค่ะ 8 9โอ้ยเจ็บมากเลยค่ะ 10ช่วงที่หายใจออกยาว ปวดมากๆเลยค่ะ ตอนนี้อาการมันรู้สึกว่ามันร่วนร้าวลงที่ขานะคะร้าวลงที่ขา แต่เจเชื่อว่าเดี๋ยวสักพักหนึ่งมันจะคลายลงนะคะ เดี๋ยวเราจะทำท่าต่อไป ตอนนี้เริ่มคลายมาที่สะโพกแล้วนะคะ มันเริ่มคลายมาที่สะโพกแล้ว เดี๋ยวเจจะทำท่าต่อไปเลยนะคะ ท่านี้จะทรมานมาก ท่านี้จะทรมานหนักกว่าเดิมนะคะ เพราะว่ามันจะ ตึงเจปวดขาข้างนี้นะคะ แต่ว่าเราต้องทำทั้งสองข้างนะคะ ในคลิปคุณหมอก็บอกว่ามันอีกข้างหนึ่งมันอาจจะมีอาการซ่อนอยู่นะคะ ดังนั้นเจจะทำทั้งสองขานะคะ เจปวดข้างนี้นะคะ ท่านี้จะทรมานมากค่ะ หายใจเข้าออก5 ครั้งนะคะ ทนเอาค่ะ โอ้ย 5แล้วนะคะ โอ้ย เจ็บมากค่ะ สลับข้างนะคะ ข้างนี้ไม่ปวดนะคะ แต่เวลาทำแล้วรู้สึกจะตึงมากเช่นกันนะคะ หายใจออกยาวนะคะ ช่วงหายใจออกรู้สึกจะ เจ็บมากๆเลยค่ะ จะทำแค่รอบเดียวนะ จริงๆก็ให้ทำหลายรอบนะคะรู้สึกตอนนี้คลายแล้วนะคะ รู้สึกอาการปวดข้างขาข้างขวาคลายแล้วนะคะ เดี๋ยวเจจะทำท่ายกขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ จริงๆต้องใช้ผ้าคล้องนะคะอย่าลืมเอาลงมานะคะ จะทำวิธีนี้เอา เจ็บมาก อันนี้จะนับ10 ครั้งนะคะพอทนไหวนะคะ 6 7 8 9 10ขาสั่นเลยนะคะ โอเคค่ะ รู้สึกอาการปวดเบาขึ้นมากเลยนะคะเบาขึ้นเหมือนเมื่อกี้ไม่ได้ปวดเลยนะคะ มันได้ผลมากเลยค่ะแต่ว่าเวลาลุกนะคะ ตอนนี้เบามากเลยค่ะจากเมื่อกี้ที่ปวดมากนะคะรู้สึกขาข้างขวาที่ปวดจะเบามากนะคะ เดี๋ยวเจ๊จะลองนอนพักผ่อนในท่านี้อีกรอบนึงนะคะว่ามันจะปวดอยู่ไหมนะคะ ตอนนี้นอนแบบนี้ไม่ปวดเลยนะคะ ไม่ปวดเลยค่ะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะมันช่วยได้เยอะมากๆจริงๆค่ะเจ confirm เลยค่ะเพราะว่าเจเคยทรมานกับอาการนี้มาเมื่อ6 ปีที่แล้วถึงขนาดอยากฆ่าตัวตายเลยนะคะเพราะว่ามันอยู่ไม่ได้เลยมันทรมานทั้งวันทั้งคืนนอนก็ไม่ได้นั่งก็ไม่ได้ยืนก็ไม่ได้เดินก็ไม่ได้คือไม่รู้จะอยู่ท่าไหนแล้วนะคะแล้วโชคดีมากๆเลยค่ะที่เจไปเจอคุณหมอที่โรงพยาบาลโรคประสาทนะคะแล้วก็ได้ยามาทานชุดหนึ่งแล้วก็หายเลยนะคะทีนี้ด้วยความที่เราใช้ชีวิตการทำงานหรือหน้าที่การทำงานของเรามันเหมือนเดิมใช่ไหมคะเราก็กลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิมก็ทำให้อาการกลับมาครั้งนี้เจโชคดีตรงที่ว่าเจรู้แล้วว่าเจเป็นอะไรนะคะดังนั้นเจก็เลยหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตแล้วก็ลองทำตามดูรู้สึกว่าได้ผลดีแล้วก็ทำให้เจใช้ชีวิตในชีวิตประจำวันสามารถทำงานได้นะเวลาปวดมาทีนึงก็ทำทีนึงนะคะก็ค่อยๆทำนะคุณหมอก็บอกว่าหายได้แน่นอนนะเพราะฉะนั้นเจจะใช้วิธีนี้ทำไปจนกว่าอาการปวดทั้งหลายจะหายไปแล้วจะมาบอกอีกทีนะคะเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ